จะเอาไง
อันนี้เรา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 ทำอะไร เราทำอะไรดี
อ๋อ
ไหม
ไข่เค็ม นั่นเกิดไข่เค็มนั่น
บอกว่าน่าจะว่าอันกูมีแบบมันเอาไปแล้ว ไข่เค็ม
หรือข้าวเสียหรือกล้วยกล้วยกล้วยบดที่ก็
มะม่วงก่อนดีกว่ามะม่วง
ก่อนวะเฮ้ยเดี๋ยวมะม่วงก่อน
แมนแมนมะม่วงก่อน
เอาไข่เทียยังบ้างไข่เทียยังบ้าง
เดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์เนี่ย
เดี๋ยวอุปกรณ์เดี๋ยวอุปกรณ์ อย่างวัตถุดิบกับอุปกรณ์
เออใช่ใช่
นี่คนเฮ็ดคนเฮ็ดเฮ็ดด้วยกันคนทำ
เฮ็ดเฮ็ดต้องกันนั่นแหละ
เฮ้ยทำมาคนทำมาคน
ทำสองคน
ทำทำช่วยกันแหละได้ป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแพ็คใส่แล้วก็ทำสติกเกอร์มาแปะฉลากผู้ชนะการ
เฮ็ดแพ็กเกจครับ
ติดสติ๊กเกอร์
เออก็สติ๊กเกอร์
แพ็คแพ็คของ
ท่านี้เนาะ
นี่ทำทำอันนี้ก็เตรียมอุปกรณ์
เตรียมอุปกรณ์
มะม่วงก่อนเนาะ
เออเอาก่อน
โอเคมะม่วงก่อน
เอ้ย
เย้ได้กิน
เย็นเย็นเย็น
ไอ้กิด
สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มสายน้ำผึ้งจะมาทำมะม่วงกวนนะครับ รายชื่อกลุ่มมีดังนี้ครับหนึ่ง
ผมนายอัครเดชเจริญบุญครับ
ผมนายพงศวัสดิ์พงศักดาครับ
ผมนายสุภากรนามชนะครับ
ผมนายอิษฎา ศรีเชียงสาครับ
ครับผมวัตถุดิบอุปกรณ์เป็นอย่างนี้นะครับ มีชาม มีถาด มีช้อน แล้วก็มีด แล้วก็เครื่องปั่นครับ วัตถุดิบก็จะมีมะม่วงสองโลนะครับ แล้วก็ เกลือ แล้วก็น้ำตาลครับ
นี่นะครับขั้นตอนแรกคือนำมะม่วงไปล้างครับ
ต้องยังน้ำมันนี่
นี่ครับล้างเสร็จแล้วครับผมไปดูขั้นตอนต่อไปครับ
ต่อไปนะครับเป็นขั้นตอนการปอกเปลือกมะม่วงนะครับ เราต้องฝาตัวนี้ออกก่อนนะครับ อุ้ยถุง ถุงใส่เปลือกนะครับ อุ้ยปวดสวย ขั้นตอนต่อไปไปดูกันเลยครับ
มาครับขั้นตอนต่อมาคือการขูดเนื้อมะม่วงออกจากเปลือกนะครับ
เอามันกี่อย่าง อืม
ฮะ
กินยังบัด
แล้วเที่ยวเอาไปหนึ่งกัน
อ่ะเราแล้วกูผ่านมายี่สิบนาทีแล้ว
ซุปมะกอก
กินยัง
ซุปมะกอก
ซุปกรอกแกงเย็นซดน้ำกรุกรุก
คือประกอบแกงเย็นสลับโกโก้
อ่าเอเอโอโอหมดแล้วเพิ่นเฮ็ดเด้ ให้มันเฮ็ดเป็น
เฮ็ดคืออะไรกัน อันนี้ตายวัน
อ่ะเอาเยอะเด้อเด้อ
มันมืดมืดมืดอยู่เลย
แต่ใจมันเหลือน้อยเอ้ยอย่าให้มันเหลือเยอะเด้อ
ไอ้มึงถอดแมสถือไปถึงไหนแล้ว
อันยาจะถอดอัดเดี๋ยวมันจะฟ่องลง
เออ
มึงยิ่งปากไม่ดี
โอ้ย
ปากหัวเนาะ มันไล่อย่างเงี้ยสิ
ซดน้ำโก้โก้เลยครับ
แกงเย็นมะกอกสุราโยโก้
เกงเย็นมะกอกกอกกอกซดน้ำโกรกโกรก
เราแต่งเพลงวางไหนมึงเห็นปะที่เราไปออกรายการ
แกงมะม่วงเย็น
เห็น ไม่เห็นไม่เห็นพี่ลองอยู่เนาะ
มันเป็นเพลงสุน้ำโกโก้นี่
เพลงแกงแกงแกงมะกอกน้ำแกงเย็นเฮ้ยแกงเย็นมะกอกน้ำ
แม่นดิวะ
แกงน้ำมะกอกเย็น
บอกแล้วตั้งเรียนเสื้อนี่ เขาให้เห็นย่ำเว้นเดี๋ยวเขาเห็นย่ำแรงเนาะ
เอาตัวถอดเย็นยังนี่ครับ
ไม่เกี่ยวหรอก เขาเป็นหมาป่าเลย
กูบอกลาเป็นน้ำป้าเดียวได้
อัดมือคนแรกคือยังไง
เสร็จแล้ว
กี่อันแล้วนี่
อ่ะกูโคตรโดนเด้ออันเดียว
เอาประกาศบอกให้เอาเยอะๆเนาะ
เออก็เอามันเหลือห้ามเหลือเยอะพอแล้วอ่ะพอแล้วมันได้ขูดออกเยอะอ่ะ
ห้ามเหลือเยอะ ก็เหลือน้อยทั้งนั้นอ่ะ
บางทีมันก็จะสื่อเกินไปก็ได้อะ
มึงว่ากูทำกินอยู่ แต่คักขนาด สนามโก้โก้เลย
เงี้ยเข่าแสบเลยดิ
บอกกูว่าเทียบ
มาครับสูตรกันนะครับ
เอามือจบได้ไหม
โอ้ฟ้าเอ้ยท้องฟ้าสวยเว้ย
ใช่ภาษาตรงไหน
พี่ถ่ายอยู่ถ่ายคลิปอยู่
เดี๋ยวเซลเรื่องเปิดระเบิดเลย โอ้โก้โก้
กูทั้งสิมึงดิ
เรื่องมือสอบนะบุ้มบอกเลยนะ ได้เป็นสลอนอีกแท่งสลอนออกมาเลย
เขาคือหลายกล่องเอ้ยที่อยู่ของกันนะ
โปรเซสไปถ่ายเบิ่งของม่วงบ่
ฮะ
ถ่ายเบิ่งของม่วงบ่ว่าเฮ็ดเนื้อม่วง
บอถ่ายตอนมันเฮ็ดแล้วพุ่นละมันไว้เอาวางไว้ซื่อๆบ่
นั่นล่ะ
อืมถ่ายตอนบ้านกันเลยหรอกเอ้ยบ่ถ่ายถ่ายตอนเฮ็ดแล้วไอ้ว่าได้สามสี่อันนะมันกล้องได้เก็บเบิดอะ
ไม่จำนี้กันไร
มากันนั่งเล่นข้างล่างตลอด
จะตำดีกันละ
เอาเตือน
ที่ชอบนะโคมเลย เดี๋ยวที่แบบนั้น
อาจเป็นพ็อปปะติกล้องอีกสี่ที่ก็อีกสี่วีกล้องเห็นเร็วกันสี่วี
ไม่ได้หรอกกัน
อ๋อยุงกัดอ๋อย
จะพี่หลายครับอยู่กันซื่อ้
โอ ยอ่ะ
เอาเสร็จแล้ว
เอามึงกับเรา
นะครับขั้นตอนต่อไป
นะครับเป็นการปั่นมะม่วงนะครับนี่ครับมะม่วงที่เราได้เมื่อกี้นะครับ ใส่ลงในภาชนะโถปั่นนะครับ มาการปั่นแล้วนะครับ ปั่นช้าๆนะครับเกียร์สอง เกียร์สาม นะครับแล้วก็ เอาค้อนชนนะครับ แล้วยังชน แล้ว เราเอา เอาลงเอาลงเอาลงเอา
เอาคนมาดู
ได้แล้วได้แล้วโอ้
เออพอแล้วพอแล้ว
เออปั่นให้แล้วแล้วก็แค่นั้นเลย
ขั้นตอนการปั่นเสร็จแล้วนะครับเรามาเทลงภาชนะครับ
ก็กวนต่อไปเรื่อยๆนะครับอีกห้านาทีดูกันใหม่ครับ
ไม่ต้องปั่นแรงมากครับให้มี texture ในการเคี้ยว โอเคครับผม ต่อไปเป็นการกวนมะม่วงนะครับไป
นี่ครับขั้นตอนต่อไปคือการนำมะม่วงไปกวนนะครับ นำมะม่วงมาใส่หม้อนะครับผมมะม่วงที่ปั่นแล้ว
กล่องกล่องบอมเดอร์แซมตันแจ็คสัน
แล้วก็ เอาขึ้นกวนเลยนะครับผม แล้วก็ใส่น้ำตาลนะครับ ประมาณสองช้อนนะครับผมน้ำตาล ก็กวนต่อไปเรื่อยๆนะครับอีกห้านาทีดูกันใหม่ครับ
นี่นะครับกวนมาได้ห้านาทีแล้วเริ่มข้นขึ้นมานิดนึงแล้วนะครับ นี่ เริ่มเหนืดนิดนึงแล้วไปดูขั้นตอนอีกสิบนาทีข้างหน้านะครับ
นี่ครับผมผ่านมาแล้วอีกสิบนาทีนะครับผม มะม่วงกวนของเราเริ่มมีความเหนียวแล้วนะครับ ไปดูอีกสิบนาทีกันครับผมไปกันเลย นี่นะครับผมผ่านมาแล้วอีกสิบนาทีนะครับผม ตอนนี้ก็คือร้อนมากแล้วก็หนืดกว่าเดิมค่อนข้างเยอะเลยครับ เราไปดูอีกยี่สิบนาทีครับผม
ตอนนี้ผ่านมายี่สิบนาทีแล้วนะครับตอนนี้มะม่วงกวนเริ่มเซ็ตตัวแล้วนะครับผม เริ่มหนืดแล้วครับ น้ำเริ่มน้อยแล้ว แล้วรับชมต่อกันอีกสิบนาทีนะครับ
นี่ครับผ่านมาแล้วสิบนาทีครับ เริ่มจะเป็นแล้วนะครับหนืดมากครับตอนนี้ ใกล้แล้วครับอีกประมาณสิบนาทีก็ได้ครับไปดูกันต่ออีกสิบนาทีครับ นี่นะครับผ่านมาแล้วประมาณทั้งหมดประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงนะครับมะม่วงกวนก็ เซ็ตตัวแล้วนะครับเป็นมะม่วงกวนแล้ว ต่อไปก็นำไปใส่แพ็กเกจครับผม
ครับผมจะมาแพ็คกันเลยนะครับนะ เราไปใส่ถ้วยกันเลย น่าอร่อยมากเลยนะครับทุกคน
ใส่ตัดเสียงเหนียวคือเขา
หลังจากเย็นแล้ว
นี่
เขาใส่ลายวะ
พี่ฟ้านั่นเด้อ
เขาใส่ลายวะ เขาใส่ลายวะ
เป็นมะม่วงคลีนนะครับกินแล้วไม่อ้วน น้ำตาลไม่ใส่เลย
เป็นมะม่วงธรรมชาตินะครับไม่ใส่น้ำตาลครับ เอ้าถ้าถ่ายคลิปต่อใส่อยู่เด็
จอมปลอมนั่นดิ
ฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวพอปิดฝาเด้อ เอามาว่างเรียงไว้ขนาดไปหมด
ครับผม
ไม่ต้องสาวทั้งบ้านสิ
บ่ อัดมึงอันกล้วยอันที่สามแล้วนะอัดโอ้กล้วยจำบักม่วงกวนกินเลยว่ะบักอัดไหม
วันแล้ววันอีก
เอออะไรไม่อัดมันออกเปรี้ยวๆนะไม่ไม่หวานเท่าไหร่ เนี่ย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  เดี๋ยวม่วงละสี่สองทุ่มอีกสิบนาที ตักทรายตักทราย
ไม่จะไปอาบน้ำไม่จะกลับก็กลับไปเรื่องนอน
เอาใคร ก็ว่ากลับดอกอยู่นี่แหละ ห่วยขอแห้งแท้
ทั้งนี้ว่าทั้งนี้ว่าทั้งนี้
จงมาหยังเอารถสิบอัน เอาไปก็บ่ค่อยกิน มันก็บ่ค่อยกินนี่แหละ
เราไปฝากย่าย ใช่ครับ
นี่แหละ
ที่บ้านผมนี่เว้ย เรียกผู้เฒ่าบ้านผม
มาใครมักปั่นยังแนวๆสิ
กินได้หน่อยก่อน
ห่วย มาซิวคืนนี้แล้ว โอ้ย ชีวิตคน
นี่ครับผม
ยังยัง
เหลือนิดเดียวนะครับ อีกช้อนสุดท้ายแล้วนะครับ
เนี่ยครับก็หมดแล้วนะครับ
นี่นะครับหมดแล้ว
หมดแล้ว
เราก็จะมาปิดเราก็จะมาปิดฝากันเลยนะครับ
นี่ครับ นี่ครับก็ หลังจากเย็นแล้วนะครับ
ครับนะครับ
ถึงการปิดฝานะครับ
ปิดฝาครับ
เพื่อนๆรอซิมเด้อ แซ่บบ่แซ่บก็ว่ากันไป ตามท้องเรื่อง ได้แซ่บก็ว่าแซ่บได้บ่แซ่บก็ว่าแซ่บเด้อ อร่อยที่เก่าเหรอ
อร่อยหมดเด้อ
อร่อยหมดแต่สกปรก
เหลือแต่ไม่อร่อย
อร่อยหมดแต่สกปรกมากอะ
อร่อยให้หกสกปรกให้สิบครับ ทายไปตลอด
ไอ้เราเป็นพี่หา
ไม่หันเดี๋ยว
พอ พอป่ะ
นี่ครับก็ได้
ก็หากันเลยทรงเพื่อนเหรอ
นี่ครับหลังจากปิดฝาเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับผม
ครับพี่ครับ
ครับเมื่อแพ็คเสร็จแล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปก็คือการเอามะม่วงนะครับไปแช่ในตู้เย็นเพื่อให้ทำเซ็ตตัวครับ
ต้องไปปะวะ ว่าต้องไปดิ
เขาเขาไปในร้านอะเขาไปร้าน ร้านเปิดไป เปิดไป เปิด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 
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วมึงไม่ครั้ง มีเบียร์ปะ นี่นะครับผม
ครับนำแช่ แช่ห้องเย็นนะครับ ให้มันเซ็ตตัวนะครับ
นะครับ
Let's go.
พวกเรากลุ่มสายน้ำผึ้งขอจบการทำมะม่วงกวนไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
Let's go.